บทที่14บส่ทสวดมหาสมัยยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังภะกวาสเกสุวิหารติกปีละวัตถุสมิงมหาวันมหาตาพิโกสังเคนัสติงปัญจมาเตหิพิโุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนะสันนิปติตาโหติภะกวนตังทัศนญาพิโุสังคจ,จะ อัตโคจะตุนางสุทธาวาสกายิการนางเทวนางเอตะทธะหหสิอายังโขพระขาวาสเกสุวิหารติกปีละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิโกสังเคนาสติงปัญจามเตหิพิโกสตหิสเพเหิวาอารหันเตหิทัศนิจโลกาธาตุหิเทวตาเยภุมเยนาสันนิปติตาโหติภควันตังทัศนายาพิกุสังกจาันนุณะมยมปิเยนาพระควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาพระขวาโต สันติเกปจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยทาปินามะพระลวะปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาเสยภาษาเรยะภาษาดิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวีสุอันตารหิตาภะขวโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภะควันตังภะ อะพิวาเทตวาเอกามันตังอะทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกเทวตาภะวะโตสันติเกมังคะทังอภาสิมหาสมโยปารานัตสมิงเทวกายาสมัคตาอคตตมหะอิมังธรรมะสมัยังทักขีนายตาเยวะอะปราชิตะสังขันติอัตโขปราเทวตาภะวะโตสันติเกหอิมังคะทังอภาสิ สันตารโภพ,พิกโวสะมาถะาหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทีวะเนตานิกะเหตตวะอินทริยานิรักขันติปทิตาติอัตโขอ,อัปปาราเทวตาภะภะขะโวตวสันติเกอิมังคะทางังัอภาสีิเจตวาคีลังเจตวาปณิฆังอิทะคีลังโหหัจะมาเชเตจรันติสุทาวิมาลา จักรหมตาสุทันตาสุสูนาคาติอตโขปราเทวตาพระกวดตูสันติเกมงคทังภาษิเยเคจิพุททางสารนังขตาสีณีคามิสสันติอปาทายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอตโขพระคาวพิขูอมันเตสิเยภูมิเยนะพิขเวทัสสุโลกทาตูสูเทวตา สันนิปต,นติตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังฆาจเยปิเตภิกเวอเหสูงอติตามัทนานังอ,อาหารหัตโตสามมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัันตานังเอตะปะระมาเยว,วะเทวตาสันนิปติตาเหหสูงเสยยะทาปิมยยังเอตรหยะหิเยปิเตภิกเวภาวิสันติอนาคตะมัทนานังอรหัตโตสามมาสัมพุทธาเตสัมปิพระกัันตานังเอตะ ปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสยยาต่าปิมายหังเอตระหิอจิกิสมิพิกเวทวกายานังนามานิกิตายสมิพิกเวเทวกายาน,าน,าน,านังน,นามานิเจสิสมิพิกเวทวกายานังมาไม่มตังสุนาถาสาธุก,กังมานาสิกโรทาาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิกุพะขวโตปจโซสูงพะขวาเอตะทะโวจะสิ โลกะมนุกัสสามิยะะัตถุมาตัทธสิตาเยสิตาเคริคัมพะริงปะหิตตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวาลิลัลีนาโลมะหังสาพิสัมมุนโนโอทาตามะนาัสาสุทธาวิปัสสนะมะนาลวิลา พิญโยปันจะสตินัทาวะเนกปิละวัตเตะตตอมันเตยิสตาสาวกีสารนีนะเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตัมปะมัคคุรงสุตตะวะพุทธสสะสารนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานะทัศนังอัมเปเกสตะมัทธคุงสหสังอัตสันตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานะมัทธสุงอัมเปเก ตมัทักุงทิสาสภะผดาฮงตันจาสพ,พังอภิญญายาววะกิตวานะจักุมาตตโตอมันตยิสัสตาสาววเคสารเนรเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกโวโยโวหังกิตยิสเมคีระหีอนุภุปโสสันตาสหัสักขากุมากับปิละวัถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสสินโนมัทมานาภิกกามุงภิกกุนังสมิติงวานัง สหัสสาเหมาวตายะขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันมันโตยสสินโนมุมานาอภิกรมมพี่กนังสมิติงว่านางตาคิราติสหัสสายขานันตะวันิโนอิทิมโตชุติมโตวันมันโตยสสินโนมุธมานาอภิกรมมพี่กนังสมิติงว่านางอิจเตโส ลัทส,สหัสสายขานา,ตา,านตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโต,นต,นตยศส,สินโนมธรมานาภิกมุงภิกุมมนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัสจสตายขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนมันโตยศสิโนมธรมานาภิกษมุงภิกุนางสมิติงว่านางกุมพิโรราชาฮิโกเวบุตรัสสะนิเวสนางพิญโยนางสตะสหัสสังยขานางปายิปุรุปาสติกุมเพโรราชานิโกโสปคัสสมิติงว่านาง บุริมันจะที่สังราชาตถาลัโถภาษาสติคันธรรมนาที่ปฏิมาราชายศสิส,สุปุลตปีตสสาพะหวโวอิทินาม,มามหาภารายที่มันโตชุติมันโตนัม,มสสันโตยศสิโนโมุธม,มานาพิกมุงพิกุณังสมิติงวานาังทักขินัน,นจะที่สังราชาวิรุณโตตับภาษาสติกุณทานานังอธิปฏิมหาราชายศสิส,สุปุลตปีตสสาพะหวโวอิทินาม,มามหาภารา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยศสิโนมธัมมานาภิกรมง์พิกุลังสมิติงว่านางปัญจิตัจจะทิสังราชาวิรูปโควสสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายศสิโสคุณตปิตัสสะพาโบอิทธิเอตนามามหาภะลหรทิมันโตชุติมันโตวานน้มันโตยสสิโนมธัมมานาภิกมะโมพิกุลังสมิติงว่านางอุตรรัจจตทิสัง ราชาคูวีโรตประสาสติยขานังอาทิติมหาราชายะสิษย์สุภุญตปิตาสภาหัวอิท,าาทินามามหาพหลาอิทิมันตุชติมันตุนันนมันตุยสศินมรมานาภิกขมงุงภิกขนังสมิติงวานังโพธิมัต ชีสังต่ารัตโถทักขินหนาวิรุฬหโกปัจจิมินาวิรูปโกกูวิโรอุตรังที่สังจัตตารโเตมหาราชาสมันตาจุโรทิสาตัธละมานะทางสุวณีกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาคูวันจะนิกาสทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิทโทสหะจันทนกามาเศโทจกคินุคันทูนิคันทูจกปนาโทโอปัมยโยจเทวสุโตจามาตลิ จิตตาเสโนจัคันธ์มโพนโรราชาสนโสโภอาคูปัญจสสิขโคเจวะติมผูรู้สุริยะวัจจสาเตเจจันเยจราชาโนคันธรรมพาสหาราชุพิโมทมานาพิกามุงพิกุลังสมิติงว่านางอัาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตันจากากมพลาลัสตาราอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาตะะาธาลัฐาจะอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคคสมิติงวะนางเยนาคาราเชสหัสสาหารันติทิพาทิชาปกิจวิสุทธาจักขูเวหายาสาเตวนามัชปตาจิตราสุปันาอิติเตสะนามังอภยันตานาคาราชาามาสีสุปนโน เคมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปานาสารณะกะมะกังสูพุทธังชิหาวชิรหัตเทนะสมุททางอสุราสิตาพาตโรวะวะสวัสเสตอิทิมนโตยัสสิโนกกละกัญชามหาพิสมาอสุราธานะวคัสสา ปปจิตติสุตติจากอาหาราโถณมจีสหสตัมจากปะริปุตตานางสพเวโรจนะมกาสันในหิตาวาวะริงเสนา,าหุพันธะมุปาขอมองสมโยธานิทัทเตภิกุนางสนิติงว่านางโอปาจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตธา,าขอมองวารุณาวารุณาเทวาโสมโมจะยัสศา สหเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสตเถทา,ากายาสาเพน,นะนัตตะวันเงยอยทิมันโตชติมันโตวันัมมันโตยัสาสินโนม,มัทมานาภิกขามุพิกขนังสมิติงวานางังเวนทูจะเทวาสหาลีจะัสมาจะทุเวยมาจัดทางสูปนิสาเทวาจัฆะมาโคูปรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยะมา,โคโาคูปรักขิตากขัตตานิปุรกขิตวาอาคูมันทะวะลาหกาวาสุนัง วัสโวเศษโถสักโกปคัตโุรินทัถโถทัะะเสติทัทากายาสพีนานัตตะวนันนิหนุที่มันโตสุติมันโตวันัมันโตยัส,สสินโนม,มัมานาอภิกรรม,ม,มพี่ของนางสมิติงว่านางอัทากูสหภูเทวาชาละมัคขิสิขาริวะอาริทกาจะโรชาจาอุม,มาบุพนิพาสิโนวารรณาสหาธรรมะจันจุตาจะอเนชากาสุเลย,ยะรุจิราอาคูอาคู วาสวะเนสีโนทัศเตรธา,ากายาสเพนะนะัตตะวนิโนที่มันโตชิจนะิมันโตวันนั้นมันโตยยสีโนมอธมานะอภิการมงทีกุนังสัมิติงมะนังสมานามหาสมานา,ม,า,นามนุสสามนุสุตตมาคินทาปทุสิกาอาคูอาคูไมน و, โนปุสิกาอัตาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตตวาสีโนบราคา มหาประาราาคาอาคูเทวเวสสินโนทศสเตธาตากายาสักีนันตตะวันนิโน,นต,ติมันโตชติมันโตนันมันโตยัสสิโนโมทมานะอาอภิกรรมุงพี่กุนังสมิติงว่านังสุก,กากะรุม,มหาารุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตัคไยยะหาปามโมคขาอาคูเทวาวจิกนททาจัทธามันตาหารักขาชามิสกาจะยสสินโนท,ทัทธยังอาคาปชุนโยโยทิสา อภิวัสติสทัศเตทัศธากายาสัพเพนานะตะวันนิหน่วยที่มันตัสติมันตัวน้มันตัยสยศสินโนมัทมานาอภิกรมุมพี่คุน,นังสมิธิงวานางเขมิตาตุสิตายามากาลัลก,กาจจะยศสินโนลำพิตากาละมะเสถาโชตินามาจะอาสวานิม มารณตนะิโนโอาคูอัฐาคูปรณณิมิตา,าทัตเตทัตากายาสปพนะนะา,านัตตะวนโิโนที่มันตัวสติมันตัวนะมันตัยสะสสิโนุโมธรรม,โมานาภิกกามุภิกขุน,นังสันตินุโมนงังสัตเตตเทวานิกายาสปพนะนะานัตตะวนิโนโนามันวะเยนะอะคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหาะปวุตตะชาติมะขีลังโอทัตินทะมะนาสวางังทักเคโมขะตะรังนาวางัง จันทังวะอัศิตาสิตังสุพรมาปรมัตโตจะอุตตาอิธธมัตโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะสุปัคษมีิปนังสัพพามาัพรมโลกานังมหาพรมะทิติสิติอุปปะโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัศเสตทัศเสถะอิสราอาคูปัญจักกัวัสสวัสิโนเตสังจัก มัชตโตอาคาหา,หาริโตปาริวาริโตเตจัสเพียิงกันเตสิทธทเทเวสพมเกมาราเสนาภิการมิปันสะกันนหัสสะมันทียังเอทะคันนหัตทะพันทัราเคนพันธมัตโวสัมมันตาปาริวาเรโนมามาโวมุจินตาโกจินางอิติตะถะ มหาเสโนกันนหาเสนางอภเสยิปานิณาอัทามะหัจจะสรังกันตาวานะเพสวังยะถาปวุสกโกมีโคตทายันโตวสวิชุโกตัทาโสปัญจเทาว,วันติสกุฏโทอัศยังวสตันจะสัพพังอภิญญายาวะวะกิตาวานะจะก,กุมาตตตอมันจะยิสัทธาสาวกเการณนีรัเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอัตตัมบมกรุงสุตวาพุทธาสารานังวีตระเคหิปากามงเนสังโสม,มปิอิชยุงสเพวิตสักข,ขามาพยาตีตายาสสิโนโมทันติสตะภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทที่15บห้มงคลจักรวานใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคูณาปาริมิตาปุญญทิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณะสมะทัสสะพระขวัตตอรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะตัฏวติงสมะหาปุริสสะลัคณานุภาเวนะอาศิตยานุพอยัญชานานุภาเวนะอัฐังตะระสตะมังคลานุภาเวนะจัพณะรังศียานุภาเวนะ เกตุมารานุภาเวนะทัศปารมิตานุภาเวนะทัศอุปปารมิตานุภาเวนะทัศวรัตมัทธปารมิตานุภาเวนะสีละสมะที่ปัญญานุภาเวนะุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภลรานุภาเวนะเยยะธรมมานุภาเวนะจะตุราสีติสหัสสะธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะรัธมานุภาเวนะ อัฐังคิกะมัคคาลานุภาเวนะอัทธสัมมาปันธิยานุภาเวนะชรละพิญญานุภาเวนะจะตุสัจจายานุภาเวนะทัสสะพลายานานุภาเวนะสมพันยุตตานานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาเบขานุภาเวนะสมภาปะริตานุภาเวนะรัตตะนันตะยะสารานุภาเวนะตุยหังสภาพะโรคะโสกุปัทะวะทุกขะโทมะนัสสุ ปายาสาวินัสันตุสพะอัตตรายาปิวินัสันตุสพะสังกัมปาตุยหังสมะสันตุทีคายุธาตุยหังโหตุสตะพัสชะชีเวนะสมังคิโกโหตุสพพทาอากาสปัตพะตะวนะภูมิคังคามหาสมุทธาอารักากาเทวตาสธาตุมเหอนุรักษันตุ พวัตรสัพพมังขรังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทสุตีภวตุเตพวัตุสัพพมังขรังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทสุตีภวตุเตพวัตุสัพพมังขรังรักขันตูสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทสุตีภวตุเตนักขตายักขปุตานังพักปาปกะหานิวารนาปริตตานุภาเวนะหัตวาเตสังอุปเทเว นักขตยัขปูตานางปปักขหานิวารนาปาริตตานุภาเวนะหัตถวเตสังอุปเทเวนักขตยัขัปตานางปปักขหานิวารนาปาริตตานุภาเวนะหัตววเตสังอุปเทเวบทที่16กพันทกัตนคาถาอตินางนาณวะขเมยยะนปติกังเขยนาคตังบุคคลไม่คนคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาติตัมมหินันตังอัมปันอัมปันตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปนัญจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสติอสังหิรังอสังกุมปังตังวิทามะนุปภรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คอนแคในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนื่องๆให้ปลุกปลงเทินอันเชวะกินจะมาตัมปังกกน โกชัญญามารานางสุเวพึงทำความเพียนเสียมีในี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันทุง่งนณิโนสังคตตีนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความแัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสียใหญ่อย่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโนรัตตะมัตันติตังตังเวัาเทการัตโตติสันโนอจิคาเตมุนิติ พระมุนีผู้สง,งบยอดเยี่ยมบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แลบที่17อัมพินหะปัญจเวคณะปะถะชาราธรรมมะหิชารังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธีธรรมมหิพยาธีนานัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่่งพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มาราณะธรรมมหิมารณันางอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่่งพลความตายเป็นไม่ได้สเพหิเมปิเยหิมะนาปีหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระเครากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรม,มะสะศกรม,มหิกรรม,มยาทายากรรม,มยูนิกรรม,มพันธุกรรม,มปฏิสารณา,าเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแรนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมัง การิสามิการยานาวาปะปาปะกังวาตัสะทะยาธาพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดว่าเป็นบุญหรือเก็ฑบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเฮหิอาพินหงังอปัญจาเวกิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน